สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับ FC ทุกท่าน คิดไม่ถึงเลยนะครับว่าพ่อวีเนาะ พ่อวีระพงษ์นะครับ เจ้าของ หมอลำศิลปินภูไทยนะครับ จากกาฬสินธุ์เนาะ เป็นคณะหมอลำที่มีชื่อเสียงอีกคณะหนึ่งนะครับ ศิลปินภูไทยนะครับ พ่อวีระพงษ์ พ่อวีนะครับ ได้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งได้ดีมากๆเลยนะครับ เหมาะสมมากๆเลยเนาะ ท่านเป็นผู้ใหญ่นะครับ เป็นพ่อครูศิลปิน เป็นครูบาอาจารย์เนาะ ท่านได้เล่าว่าท่านได้มีโอกาส ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์คายอ้อของบอสโจนะครับ นับว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตของพ่อวีเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ได้แสดงหนังเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ นับว่าเป็นประสบการณ์ที่หายากจริงๆเลยนะครับ แล้วท่านก็ได้เล่าว่าได้พบศิลปินมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะครับ ทุกๆท่านเลยเนาะ ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนเลยนะครับ พ่อวีระพงษ์ชื่นชมมากๆเลยนะครับ ท่านบอกว่าศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนน่ารักมากๆนะครับ เคารพผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะนะครับ กิริยามารยาทดีเนาะ เวลาจะเดินผ่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่จะก้มนะจะก้มหัวอ่อนน้อมค่อยๆเดินผ่านไปนะครับ ไม่มีการเดินผ่านทื่อๆนะครับ ไม่มีการเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่ทื่อๆนะครับ ทักทายอัธยาศัยดีมากๆนะครับ เป็นมารยาทที่ดีที่งดงามจริงๆเลยนะครับพ่อวีระพงษ์ท่านเล่าเนาะ โดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อวีระพงษ์นี่ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋ง มากๆเลยนะครับ เป็นอย่างยิ่งก็ว่าได้เนาะ ท่านได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งตัวเป็นๆนะครับ แต่ก่อนนี่ก็ได้เห็นแต่ในโทรศัพท์เห็นแต่ในคลิปต่างๆเนาะพอได้มาเจอตัวจริงนี่โอ้โหนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่น่ารักมากๆนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนไม่หยิ่งเลยนะครับพ่อวีเล่าเนาะ ทำตัวตามสบายนะครับทำตัวสบายๆธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็ได้ชื่นชมว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กที่รู้คุณคนนะครับกิริยามารยาทนี่งามนะครับงดงาม เป็นเด็กที่มีนิสัยดีนะครับขณะที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งดังถึงขนาดนี้นะครับ น้องก็ไม่เคยถือตัวเลยนะครับ ไม่ถือตัวแล้วก็เป็นกันเองกับทุกๆคนนะมีสัมมาคารวะนะครับพ่อวีท่านบอกแบบนี้เนาะ ได้บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่จะดังไปอีกนานนะครับ ดังไปคณะอีกนานเลย เพราะว่าเป็นศิลปินที่มีนิสัยดี อัธยาศัยดีนะครับ ถ้าหากเป็นคนอื่นเนาะที่ดังแบบน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะครับเขาจะไม่เป็นแบบน้องอุ๋งอิ๋งเนาะเขาจะไม่เป็นกันเองแบบนี้นะบางทีเนาะศิลปินที่ว่าดังๆนะครับ บางคนเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรมี อัตตาตนเองเนาะ แต่ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่น้องเป็นเด็กแบบบ้านๆนะครับน้องไม่ถือเนื้อถือตัวน้องเป็นกันเองกับทุกๆคน เราไปดูคอมเมนต์ของบรรดา FC นะครับที่ได้เห็นพ่อวีให้สัมภาษณ์เนาะ คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าพ่อวีนี่พูดดีมากๆเลยนะครับสมแล้วที่ท่านเป็นผู้ใหญ่ในวงการขอให้ศิลปินภูไทยยิ่งใหญ่คู่ฟ้าเมืองไทยตลอดกาลนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสุดยอดครับพ่อวีนี่ตัวจริงเสียงจริง ให้เฮงๆปังๆไปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพ่อวีเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือท่านพูดได้ดีมากๆนะครับ และต่อมาบอกว่าพ่อวีเพื่อนแก่วิชา แต่หน้าตาอีพ่อเพื่อนก็ยังหนุ่มเนาะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพ่อวีเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือท่านพูดถึงอีล่าได้ดีมากๆสรุปได้ว่านางไม่หลงตนเองไม่หลงในความดังไม่หลงลืมภูมิหลังของตนเองนะครับเป็นธรรมชาติต่างจากนักร้องที่มีชื่อเสียงโดยทั่วไปอย่างสิ้นเชิงนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พ่อวีเป็นครูบาอาจารย์ศิลปินอีสานให้ความรักความเมตตาอีล่าและรู้จักความ ของอีล่านะครับนี่ก็ชื่นชมพ่อวีเนาะ ที่พ่อวีนี่ให้ความชื่นชมกับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กที่ มีมารยาทดีนะอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะนะครับเป็นเด็กที่มีนิสัยดีนะครับ แล้วก็บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่จะดังไปอีกข้างหน้าอีกนานแสนนานนะครับพ่อวี ได้ชื่นชมแบบนี้เนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พ่อวีคือปราชญ์คือปัญญาของวงการ double doctor ขนาดแท้นะครับ เราไปฟังพ่อวีให้ไปรับฟังพร้อมกันเลยนะครับ
ก็เลยไปพ้อศิลปินเนาะมากมายก่ายกอง แล้วก็ คือไปสัมผัสไหม
ครับ
สาวน้อยเพชรแพงเนี่ย
อ้าวศิลปินอ้าวเรื่องศิลปินสาวน้อย
ก็ทุกคนน่ะ ก็คือเขาเห็นพอเนาะเขาก็บริเมิน
ครับ ครับ เขาให้เกียรติเขาศรัทธา
เขา ให้เกียรติผู้ใหญ่มากเขารู้นะ
ครับ
อ่อนโยนอ่อนน้อมไปเนี่ยก้มหัวไป
ครับ
บอกเคยยังแบบว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บสาวน้อย
ครับ
ครับเก่งและสิ่งที่สำคัญเขาเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์น้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ
เนี่ยตัวสำคัญเลย
ครับ เมื่อกี้ ถ้าบอกถึงอีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นยังไงครับพ่อ
ครับ คันมาบอกถึงอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาเคยเห็นแต่อยู่ใน เวทีเคยเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
ครับ ครับ
เขาก็เบิ่งมองภาพรวมๆมาโอเคนะ
ครับ
เขาเป็นคนแบบลักษณะอ่อนโยน
ครับ
เขาเป็นคนโอเคเป็นศิลปินแบบน่ารัก
ครับ
อยากให้มาเห็นตัวจริงครับพี่น้อง
ครับ
นางไม่ได้หยิ่งเลยนะนางแบบอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งกว่าอยู่หน้าเวที
ครับ ครับ
ยิ่งกว่าอยู่โทรศัพท์อันนี้บ่แม่นเว้าเด้เฮาเป็นผู้ใหญ่เนาะ
บ่ได้ บ่ได้อวย
เฮาเป็นพ่อแล้วเป็นพ่อคู่แล้ว
ครับครับ
เฮามองเห็นศักยภาพเขามาเป็นนักร้อง
ครับ
ถ้าดังแบบนี้นะบอกพี่น้องถ้าดังสมุงอิงเนี่ยเขาจะไม่มาแบบ จังสันเนาะ
ครับ
บ่ได้มาแบบว่าเป็นแบบธรรมดาธรรมดาเหมือน
ครับอันนี้เราพื้นๆบ้านๆติด
บ้านๆอ่ะ
ดิน
ธรรมดามันต้องเป็นเหมือนหงแบบ
อ๋อครับ
เอียงปัดกับอะไรเด้เนาะต้องมีคนปัดต้องมีคนแบบ
ครับครับ
แบบนั่นนะตามนักร้องทั่วไปว่า
ครับ อันนี้คือจังหลานไปกับพ่อแม่พี่น้องทั่วไปลูกหลานเด็กน้อยบ้านๆทั่วไปเราเล่นน้ำจังซี่แม่นบ่ครับ
แมน
ครับ
กะคำว่าสวัสดีคำว่าทักทายพ่อนู่นท่านพ่อจะถามเขา
ครับ
แล้วก็ไปหาผู้อื่นนั่นก็ไปด้วยกัน
ครับ
โดยที่ไม่ได้มีใครบอกนางนะ นางก็เดินไป และสิ่งที่อุ๋งอิงไป ไม่มีคดปฏิบัติพัดวีปกรอ
ครับ
ผู้ดูแลก็อยู่ห่างผู้ดูแลก็โอเคมาก
ครับ ครับ
ผู้ดูแลเราโอเค
อ่า
ขึ้นเครื่องน้ำกันหมดเลย
อ๋อ
ลงเครื่องน้ำกันหมดเลย
ขึ้นเครื่อง
ก็รู้แต่เขาเป็นผู้ใหญ่
อ่า
คอยไม่เป็นจุจี้
ครับ แต่
ไม่จุจี้ปล่อยศิลปินไปเลย
ครับศิลปินอีหลาเข้าไปเองดูแลไปเองเป็นตัวตนเจ้าของ
แล้วเขาก็จะอยู่ห่าง เป็นตัวตนเป็นตัวตนไปอยู่กับแฟนคลับแฟนเพลง
ครับธรรมชาติ
หนูอยากทักทายใครหนูก็ทักทาย
ครับ
แต่น้องผู้จัดการเขาก็ดูแลเป็นห่าง
ครับ
ดูแลไปห่างก็ถือว่า
แต่ สรุปว่าเพิ่นรู้จักความ
ศิลปินคนนี้นะรู้จักความแห้ง รู้จักความ
ในสายตาพ่อว่า
อันแสดงสายตาพ่อพี่เลย
พ่อวี่ว่า
ชื่นชอบนางมาก
เราคงสิค้างฟ้าอีกโดน
แน่นอน
อ่า
เพราะว่าคนนิสัยดีเปิดมาหูจักคุณคน
อ่า ครับ
คนคนนี้หูจักคุณคนเลย
ครับโอ้ขนลุก
เนาะ บ่มีอันความหน่อยความใหญ่บ่มีความนั่นความนี่ดังซ้ำนี่ กับบ่มีความหน่อยความใหญ่กับพ่อ
ครับ
กับแม่
ครับ
พ่อกับแม่คือไผ
ครับ
บอดกับซอ
ครับ
บอดโจ
ครับ
อันนี้เขาบ่มีความสุขความเข้มความหน่อยความใหญ่
ครับ
บ่มีการสิหนีจากกันจากไปจากมา
ครับ
ก็ถือว่าคนคนนี้เขารู้จักคุณคน
ครับ
ดังแน่นอนดังไกลแน่นอนครับบ่ซ้ำนี่หรอก
ครับ ครับ
ครับ
เอานี่คือพ่อวี่นะครับพ่อด็อกเตอร์